hotsia.com ตอนนี้ผมมากินอาหารทะเลอยู่ที่ เมืองอะไรนะ ไม่ชายนะครับ ก็คืออยู่ข้างๆกับฮาลองเบย์ก็ไอเนี่ยเป็นหอย คือที่เดี๋ยวพาดูหน้าร้านดีกว่า อย่างหน้าร้านเนี่ยจะมีเขียนภาษาไทยด้วยนะครับว่าเป็น ร้านอาหารไทยซีฟู๊ตนะครับ ก็โลละประมาณ 450 ก็มีปูมีกุ้งลายมีปลาหมึก แต่ถ้าเกิดว่า เปรียบเทียบดูระหว่างราคาที่นี่กับราคาที่ประเทศไทย ผมว่าที่นี่จะแพงกว่า แต่ก็ ไม่รู้ก็อยากจะลองชิมอาหารทะเลที่ vietnam ดูนะครับ ก็เลยสั่งมาหลายอย่างเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่โต๊ะต่อนะครับ ครับสองหอยแล้วครับ อันนี้หอยอะไรไม่รู้ตัวใหญ่ๆเผา
หอยอันนี้หอยแครงครับ
ปรุงรส แล้วนี่หอยแครงรู้อยู่ครับตอนนี้มาคั่นเวลาครับเผื่อ มันน่าจะถูกกว่าอย่างอื่นดูท่าทาง ผมจะลองกินแล้วครับ หลังจากนั้นก็จะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว วันนี้มีหลายอย่างเดี๋ยวจะมีข้าวผัดมีกุ้งด้วยนะครับ แล้วก็ยังดูเพิ่มอีก ถ้าเกิดว่าอะไรที่อร่อย ผมจะสั่งเพิ่มด้วยนะครับ เพราะว่ารู้สึกหิวมาก ไม่ได้กินอร่อยมาหลายวันมากครับ เพราะว่าไม่มีเงิน เที่ยวสะใจครับ หมดแล้วครับ หอยแครงยังเหลืออยู่ เพราะว่ามันราคาถูกและเหมือนกับบ้านเรา นี่คือปลาหมึกผัดพริกเผากำลังจะกินแล้วครับ รอข้าวผัดไม่ไหวแล้ว กินก่อนเลยครับข้าวผัด เติมผัดอ๋อจานเท่านี้เองเหรอ ทอดปูนิดเดียวเองครับ
จีแล้วที่ค่ะ
150 บาท ข้าวผัดปูจานนี้150 บาทนะครับ ผมว่าน้อยเล็ก
จริงเหรอ
ไม่ได้ไม่ไหวครับ แพงไปแพงไป ต้องกินไม่ได้เลย แพงไป เบียร์นี่ใช้ได้หน่อยครับ พอไหวครับ มีชาวอร่อยครับ ปลาหมึกอร่อยครับ แล้วก็ข้าวผัด150 บาทนี้แพงไปครับ
ยังไม่ได้กินเริ่มไม่อร่อย
เกือบ200ผมว่าแพงครับ ไม่เป็นไรครับ ก็นานๆพักผ่อนทีนึง